อ๋อเสาร์ที่แล้วนะขอให้หายอูยังไม่หายเลยไอ้ที่ไปโรงพยาบาลที่บอกพี่บูลมาหรือไม่ใช่ ที่ไปหาที่ตกใจป่ะ
ลูกให้พาไปไม่มีอะไรไป
ลูกให้ ไม่มีอะไรหมอว่าไงบ้างใช่ไหมคนนี้มาที่โทรมาคุยกับพี่บูลเนี่ย
พีทีซีสแกนไม่มีอะไร
มันจะไม่มีอะไรล่ะบอกลูกลูกตอนที่ตอนที่มาเนี่ยลูกลูกได้มาด้วยป่ะ
ให้สบายใจ
ก็บอกสัก สักสิบวันเดี๋ยวก็หาย
ไม่ใช่ไม่ใช่ตอนตอนที่มาลูกลูกลูกได้มาด้วยไหม
ไม่
กลับบ้านไปลูกตกใจเลย
ตกใจ
มันไม่หายหลายวันก็เลยมันเพิ่งไป
ลูกกับว่าไอ้ข้างในช้ำหมดแน่นอนไหนเปิดสิ โธ่เรื่องปกติ
มันหายเองเนี่ยไม่ได้กินยาไปโรงพยาบาลก็ไม่ได้กินยา
เดี๋ยวมันหายเอง ไม่กินหรอกหมอเขาหมอ
ไปเจาะนี่ดูเจาะเลือด
มันจะเป็น
สองหอ
โอ
เจาะจน้ว่า
ยขนาดนั้นลูกตกใจต้องดูว่ามึงเอาโชว์แผลก่อนโชว์แผลก่อนโชว์เอ้ยดูนะเปิดเปิดไว้
หมอ
ลูกตกใจครับเปิดนั่นเห็นไหมหมอตกใจเฮียเป็นไรหมอก็หาสาเหตุไม่เจอ
เออไม่เจอก็เลยให้
แล้วผมตีเบาไหมล่ะ
เบานิดเดียวเอง
ผมดูอ่ะแล้วมันขี้ขนาดนี้ใช่ไหม
ใช่
กลับไปดูคลิปไหม ลูกได้ดูไหมบอกเฮ้ยอาจารย์ก็ล่อเบามันขึ้นได้ยังไง
กันนั้นหมอบอกว่าไปโดนใครตีมาหรือเปล่าไม่ได้โดนไปทะเลาะไปเลยไปล้มมาไม่ใช่ไม่ได้ทำอะไร
ไม่ได้ดู
หมอไม่เชื่อก็เลยให้ทีทีซีสแกน
แล้วดู
โอ้โห
เข้าอุโมงค์ตอนสองทุ่มนี่นะคะ
โอ้โห โอ้ยเข้าอุโมงค์นี่เลย
ฟังผมสี่ทุ่ม
ชุดใหญ่เลย
เข้าอุโมงค์นี่หมดเกือบเกือบหมื่นเป็นหมื่นนะ
โอ้ เห็นหมดทุกอย่างเลย จ้ะแต่อันนี้มีประกันสังคมก็เลยไม่ได้จ่าย
อ๋อโอ้เข้าไปปุ๊บได้เป็นหมื่นเลยเออเอาเอา
ทำหมื่นกว่าบาทได้นะ
แล้วหมอเจออะไรไหมป้า
ไม่มีไม่ได้อะไรอะไรมา
มันจะไปมีอะไรล่ะบะโถไม่ต้องตกใจนะครับไปเสียตังค์
ก็ผมบอกแล้ว ผมบอกแล้วให้ใจเย็นๆ
ใจเย็นเดี๋ยวมันหายเอง
แต่แต่ ไม่ลูกให้ไปก็เลยไปเพราะว่าไม่ได้
อ๋อลูกตกใจ
ตกใจ
ไม่ได้จ่ายเพราะว่ามีประกันสังคม
อ๋อโอเคดีแล้วดีแล้วลูกลูกบอกอีกเออแล้วนี่นี่ลูกลูกรู้ไหมเนี่ยมาเนี่ย
รู้
อ๋อให้ลูกเข้าใจยังว่าเออเฮ้ยมัน
เข้าใจ
เออเฮียมึงไม่ต้องพาแม่งไปนะไอ้ชิบชิบหาย ทำเป็นตะพรไม่ได้เฮียเป็นอย่างเงี้ยตะพรเข้าไป
รถล้ม
รถล้ม เฮียเหมือนกัน
ว่าลดลงไม่ได้อะไร
ไอ้นั้นบอกรถล้มเขาบอกรถล้มแต่โดนงี้ไป
จริงนะแม่ไม่โกหกนะเขาบอกว่าจริงไม่ได้โกหก
กลัวแม่ตายเฮียมา
ไม่ใช่หมอน่ะใครเขาก็ถามนะ
โอ้ยมาแบบ
แต่มันนั้นมันเขียวปืดหมดเลย
บอกหมอลองมาโดนขุนกวีหน่อยดิถ้ามีผีเนี่ย
นั่งครับประมาณ
ไม่ใช่ มันเมื่อวานมันพระติดหมดเลยหัวนะ
โอ้โหวันพระโอ้วันพระเหรอ
จ้ะ
โอเคมาใกล้นะหลับตาพนมมือ
แต่ยังไม่หมด
จ้ะ
มือนะเพิ่งมาอันนี้ครั้งที่สองใช่ไหม
จ้ะวันที่สอง
หลับตาห้ามลืมเด็ดขาดไม่ว่าเกิดอะไรขึ้นก็ตามนะหลับตา เวสะภูสะเวสะภูสะเวสะภูสะอนิจจานิจจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติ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 ออกมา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  จะไปให้ไปเฮ้ยผีออกไปเวสะภูสะเวสะภูสะมึงจะอยู่ทำไมฮะ มึงทำมึงดื้อแท้ มึงต้องการอันใดกันเฮ้ยผีเฮ้ย เวสะภูสะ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 ไป เวสะภูสะออกออกออกไป ออก ออกไปมึงไอ้ผีมึงออกไปนะอย่าได้ไม่ต้องยึด มึงต้องการอะไรบอกกูมึงโดนขนาดนี้นะฮะ ทำไม เฮ้ย
ต้องการชีวิตมัน
กูไม่ให้ ใครใช้มึงมา
หมอผี
หมอผีไอ้เหี้ยเอ้ยไปได้แล้วแม่เมื่อกี้ก็คุยรู้เรื่องอยู่ตอนนี้หมอผีไป ไอ้ผี อีหอคาพระแสงของเอา ออก จะออกไม่ออก ไม่ออกกูตีนะมึง อะไร
ไม่ได้เอาไม่ได้
มึงไม่ใช่ออกไม่ได้มึงไม่ออกเองมึง
ไม่ได้ ก็ฟังไว้
ฝังไหน
ฟัง
โอ้ยหลังเดี๋ยวมึงเจอ ไอ้ตักขะทาวุธังสักขะทารุสักขะทาวุธังสักขะทาวุธังไอ้ สักขะทาวุธังโอมพระคุยพระพายพระสุดพระผาเอาพระยามงคลไอ้ไอ้สักจับไปที่ไอ้เหี้ยจับเลยดันไว้เออ สักขะทาวุธังไอ้สักขะทาวุไอ้สักขะทาวุธังสักขะทาวุธังไปสักขะทาวุธังไป สักขะทาวุธังสักขะ ไอ้สักขะทาวุธัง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  ไปสักขะทาวุธัง สักขะทาวุธังสักขะทา ไปสักขะทาวุธังไปสักขะทาวุธังไปสักขะทาวุธัง สักขะทาวุธังออกไปสักขะทาวุธังสักขะทาวุธังสักขะทาวุธังไปไปเลยออกไปออกไปจับหนอนนะขาขามาขามาเฮ้ย จับไว้ จับเอาขาขึ้นมาเดี๋ยวมึงจับขาขึ้นมาหน่อยยกยกยกมา เอ้ย ไป จะออกไม่ออก อะไร เฮ้ย ไอ้ผีออกไอ้ ไอ้ ไอ้ อะไรจ้าผีจ้าไปเฮ้ยจ้าโอ้โห ออกแค่มึงออกก็จบแล้วแค่นี้เอง เฮ้ย เอา ออกไปมึง ไป หลุดไป หลุดไป อะไร ฮะ
ไม่ได้
มึงออกไปเลย
ติดอยู่
ติดตรงไหนก็ออกไปอย่างนั้นน่ะมันโกหกไป
คอมันเนี่ยคอมันเนี่ย
คออีกแล้วมึงไม่คอคือละ
ติดตรงคอ
ติดที่มึงไม่ออกเลยเวนไป
ไม่ได้โกหก
โอ้มันทำกันขนาดนั้นเลย
ติดคอจริง
น่ะถือเดี๋ยวมึงติดคอนะมึง ติดคอนะมึง ไป
ข้างหลังข้างหลัง
หลังพลิกหลังไหมเดี๋ยวมึงเจอกูฝั่งนู้น เดี๋ยวมึงพลิกหลังเหรอมึงหอกหัก ไฟไหมเอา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 ไฟไหมกูว่าคราวนี้ไปหาหมอพองมึงเดี๋ยวพอง คราวนี้แล้วมึงโดนไอ้นี่คราวนี้พอง ฮะมึง ไป เดี๋ยวมึงเจอกัน แล้วมึงเจอกู นะ นี่แหละ หลังเหรอ ไป ไป อยู่ไปหลุดไป ออกไป ยอมแล้วนะ ไป ออกไป ไปเลย ไป ออกไปมึง ไป เอาพลิกพลิกพลิกไอ้ปลาพลิกพลิกอ้วกออกไปเร็วไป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  เฮียโอ้โหเฮียล่วง พลิกขึ้นลุกขึ้น ลุกขึ้นไป โอ้ยโอ้ไก่ท้อง โอ้ อ้วกพุ่งเลยกู เอาให้อ้วกให้เต็มที่เลยกูเดี๋ยวกูหลบแป๊บนึงก่อนกูเห็นครับ เออ สุดยอดเออ เอา แต่ศึกษาไว้ดูไว้นะเสียงโอเคมีอยู่ใช่ไหม ดูศึกษาโอ้ยกูลึกไปมองทำเพี้ยอะไรวะเนี่ย อืม นี่ เอาก่อนเลยนี่กูอยู่เหนือลมกันกู ไอ้บัส ของใคร มึงถุยน้ำลายใส่หรือเปล่า ไม่ถุยแน่นะมึง เดี๋ยวนี้แม่งพันธุ์ไทยอร่อยกว่าวะ อันนี้ใครใครสั่งให้เนี่ย ฮะ อ๋อ ไป ไปอาบน้ำมนต์นะ ผมล็อกไว้ที่หลังอะนะ โอเคบอกลูกไม่ต้องตกใจ คราวนี้คราวนี้ไม่นี่ไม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 ่เขียวแต่พอง ไม่พองหรอกน้ำตาเทียนไม่มีพอง นะ ไป อืม เขียนแล้วอาบน้ำมนต์นะยังไงมาจนกว่าจะหายนะ ต้องสู้มันไปเอาคิวต่อไป
สิบสามครับ ถ้าจะไปโรงพยาบาลอยู่นะ